ดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญคือเราย้อนเวลากลับไปเปลี่ยนไม่ได้แต่เราเฝ้าระวังหัวใจของเราเองได้เราถอดบทเรียนจากความเจ็บปวดในวันนั้นได้แต่อย่างไรก็ตามทุกครั้งที่บ่าวอย่างเราก้าวผิดและอัลลอฮ์ทรงทดสอบทรงลงโทษทรงเตือนสติความช่วยเหลือของพระองค์ไม่เคยมาสาย แต่การเข้าใจชีวิตและการยอมรับว่าชีวิตมันจะมีจุดบกพร่องอยู่เสมอเนี่ยได้เกิดขึ้นอัลลอฮ์ได้ให้ฮิดายะห์จากสถานการณ์นี้ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยได้แต่พูดถึงเรื่องราวดีๆที่ได้จากการป่วยบอกว่าของขวัญจากการเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยคือส่วนหนึ่งคือการคิดได้ของขวัญจากการเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยอัลลอฮ์ไม่ได้บอกให้ท่านนบีมาบอกกับเราว่าอัลลอฮ์เพียงแค่ลดบาปเนื้อหาหะดีษเนี่ยบรรดาผู้รู้ได้มีการอธิบายขยายเรื่องราวของท่านนบีเกี่ยวกับหะดีษบทนี้เนี่ยหมายถึงคนที่ได้รับความเจ็บป่วยเนี่ยแล้วเขาอดทนไม่บ่นนะอัลลอฮ์จะปลดเปลื้องบาปของเขาดุจใบไม้ที่ร่วงหล่นจากต้นเกลี้ยงได้เลยนะคุณผู้ชมหมายความว่าความผิดบาปเนี่ยจะหลุดร่วงหายไปจนหมดต้นยังได้เลยนะหากพระองค์อัลลอฮ์นั้นเนี่ยทรงประสงค์ดังนั้นเนี่ยชีวิตของเราเนี่ยจะเจอพายุจะเจอความเจ็บป่วยจะเจออุปสรรคจะเจอขวากหนามอัลลอฮ์ไม่เคยให้ใครถูกทดสอบฟรีเลยอัลลอฮ์ได้แนบมาซึ่งความกรุณาอัลลอฮ์ได้แนบมาซึ่งการเมตตาอัลลอฮ์ได้แนบมาซึ่งการอภัยกับทุกๆบททดสอบที่เราได้เจอคุณผู้ชมขอเพียงอย่างเดียวเราอย่าไปบ่นเราอย่าไปพูดถึงแต่ความเจ็บปวดของตัวเองอะเปลี่ยนจากคำพูดที่มานั่งระบายความเจ็บปวดที่ตนเองได้เจอเปลี่ยนมาเป็นการขอบคุณต่ออัลลอฮ์กับของขวัญที่พระองค์นั้นทรงได้แนบมาให้ในชีวิตของผมเองผมก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นมนุษย์ผมก็มีผิดบางเรื่องเราอยากจะย้อนเวลากลับไปเปลี่ยนการตัดสินใจบางอย่างเราอยากจะย้อนเวลากลับไปเปลี่ยนการกระทำบางอย่างบางเรื่องฉันจะเปลี่ยนนะถ้าฉันย้อนเวลากลับไปได้ผมก็เหมือนพี่น้องหลายๆท่านที่เคยคิดแบบนี้แหละแต่คุณผู้ชมพอถึงเวลาจริงๆเราก็ทำเหมือนเดิมพอถึงเวลาจริงๆเราก็ตัดสินใจเหมือนเดิมอย่าว่าแต่ย้อนกลับไปเลยมาถึงวันนี้ในขณะที่อีหม่านของเรามันอ่อนแอในขณะที่อีหม่านของเรามันตกลงเพราะเราขาดการเชื่อมต่อขาดการรำลึกถึงอัลลอฮ์มันทำให้จิตใจของเรามันอ่อนแออ่อนไหวเวลาเจออะไรที่เป็นการทดสอบเดิมๆที่คิดว่าเราจะผ่านให้ได้มันก็ผ่านไม่ได้อีกแล้วดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญคือเราย้อนเวลากลับไปเปลี่ยนไม่ได้แต่เราเฝ้าระวังหัวใจของเราเองได้เราถอดบทเรียนจากความเจ็บปวดในวันนั้นได้แต่อย่างไรก็ตามทุกครั้งที่บ่าวอย่างเราก้าวผิดและอัลลอฮ์ทรงทดสอบทรงลงโทษทรงเตือนสติความช่วยเหลือของพระองค์ไม่เคยมาสายเรื่องราวชีวิตของแต่ละคนประสบการณ์อาจจะไม่เหมือนกันแต่สิ่งหนึ่งถ้าเราสังเกตนะเวลาที่เราเจอปัญหาแต่เรายังคงยึดมั่นอยู่ในหนทางของอัลลอฮ์เนี่ยมันกี่ร้อยกี่พันครั้งแล้วที่ความช่วยเหลือของพระองค์ไม่ได้มาสายอะคุณผู้ชมบางครั้งเนี่ยคุณผู้ชมมันเหมือนเรากำลังจะถึงทางตันหลังเรากำลังจะชนฝาแต่ความช่วยเหลือของอัลลอฮ์ได้ส่งมาทันท่วงทีในทุกๆครั้งจริงๆ